สวัสดีครั
สวัสดีครับพบกับรายการวันนี้มีคนว่าง
บ vlog นี้มีคนว่าง และวันนี้นะครับเราอยู่ที่โชว์รูมโตโยต้าบัสสาขาเกษตรนวมินทร์กันนะครับผม
ครับจะบอกว่าที่โชว์รูมเขามี activity นะครับ และยังให้เรา test drive challenge สนุกๆนะครับ ทดสอบความนุ่ม นิ่งสบายของ Hilux Revo Prerunner นะครับผม่
นี ใช่ครับผม
แม่เมื่อกี้พูดถึง test drive
ครับ
เราไป test กันเลยไหม
ไปสิผม
มา test ดูก่อน
test drive ไม่ใช่ test ดู
test drive test ดูอะไร
ไป test drive test ดูนะครับแล้วผมบอกเลยนะว่าผมมาเห็นโฆษณาเข้ามาแล้ว
เฮ้ยทำไม
เขาทำ latte art กับบนรถเลยนะถ้าไม่นุ่มไม่นิ่งจริงๆเนี่ยไม่รอดนะครับ
นะครับวันนี้บุฟเฟ่เราก็มาพร้อมกับ challenge นะครับเพื่อทดสอบความนุ่มนิ่งสบายของ Hilux Revo Prerunner กันนะฮะ
ใช่ครับ
งั้นรออะไรกันล่ะ
ครับพี่
ชักช้าอยู่ใหญ่
ก็ไปกันสิพวกเรา
ไปสิครับไป
ไป วุ่น
เฮ้ยทางนี้
อ้าวก็ไม่บอก
โอเคเครื่องรถแล้วเพื่อน
มาครับผม
ฝากปิดจบด้วย
ฉับเว้ยฉับเว้ย
ได้จ้า นี่ผมบอกเลยนะว่าขึ้นมาแล้วเนี่ยบอกเขาปรับไฟฟ้านะจ๊ะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ปรับได้8ทิศทางนี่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 
ไหนแบบนี้ 1
2 ลงนี่ลง
2
3
ละ
4
4ยกขึ้น5โอ้ย6เอนนอน7แล้วก็8 ขึ้นมา
8 โคตรดีว่ะพรีเมียมว่ะ
แล้วรถเขากว้างจริงว่ะขนาดกูขายาวนะ ยังนั่งได้สบายเลยแล้วเบาะนุ่มจัด
เฮ้ยเหมาะ
นี่ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะมึงมาดูดีไซน์คอนโซลหน้ารถเขา
ครับพี่
สวยแบบ ดีไซน์สวยอะสวยจัดอะ
งามงามจริง
งามจริงงามจริงงามจริง
เรื่องนี้เป็นจอสัมผัสขนาด 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ
โหใหญ่ใหญ่
Android Auto ใครใช้ระบบไหนอยู่เชื่อมต่อจอนี้ได้เลย
เป็นจอแบบสัมผัสซะด้วย
จอสัมผัสนะจ๊ะ
แล้ว Apple Car Care นี่ต้องเชื่อมยังไง
ก็สะอาดเลยรถผมเอี่ยมก็เพราะเนี่ยแหละ
คาเพไม่คาแคร์
ไม่ใช่ และไม่ใช่แค่นั้นนะ
ทำไม
ครับพี่
กระจกมองหลังเนี่ยเขายังมีระบบตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ
นี่ครับ
นี่ลดแสงสะท้อนอัตโนมัติด้วยนะเป็นระบบ EC Mirror
นี่สวยงามจริง
สุดยอด
แอร์ฉ่ำเลยวะ
บอลมีอะไร แอร์ชาม
แล้วเขามีแบบแผ่นกรอง PM 2.5 ด้วยนะแถมปรับอิสระซ้ายขวาได้ด้วย
นี่นะปรับให้ดู
น่ะปรับขวาดิ
ขวาครับ
เข้าหน้าชินเลยไม่
เข้
เดี๋ยว
ไหววะแอร์ฉ่ำเกิน
าหน้ากู
นี่ข้างหลังก็มี
ข้างหลังก็มี
มีแต่ข้างหน้ามันแรงถึงข้างหลังเลย
อุ้ยแต่ข้างหลังก็แรงเหมือนกัน
นี่
นี่ปรับอิสระ
ใช่ครับ
เปิดปิดได้เหมือนกัน
ซ้ายได้ขวา
เอาพร้อมยังเนี่ย
ผมพร้อมแล้ว
จะมัวพูดคุยกันไปถึงเมื่อไหร่ออกรถสิ
ทำไง
ได้สิเฮีย
เออ เข้ากึ่งเนี่ยสิ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
มันเกียวโต้ไอเวนไม่มี
เฮ้ย test ได้
มี challenge นะคะ มี challenge ให้นะคะ
challenge อะไรครับ
เฮ้ย อะไรเลยวะ
แก๊งบุฟเฟ่ทำ challenge คีบปิงปองนะคะ โดยกติกาคือในเวลา 5 นาทีใครสามารถคีบได้เยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ผู้แข่งขันคือจะเป็นพี่ชินกับพี่บอลนะคะ ที่อยู่ด้านหลัง
อ้า วบอลชินจริงจังเอาอีกแล้ว
แข่งกันสองคน
กูก็อดได้รถดิ
เออ
สบายสบายอย่างนี้สบาย
ได้รถไม่ได้รถค่ะพี่
โอเค
คันนะ
ไปลุยพวกเรา
ไปครับ
โอเคครับทุกคนเรากำลังเริ่ม challenge นะครับ
3
ไป
2
2 1เริ่ม
1 ผมสีส้มนะชินคุณสีขาวไป
ผมสีดำ
ยังไงยังไง
ไม่ใช่เส้นผมคุณ
เอา
ผมสี
หมายถึงว่าลูกปิงปองสีอะไร
หยอกเล่นผมสีขาว
นี่มึงเหยียบแรงอยู่นะเนี่ยความรู้สึกกูยังแบบนุ่มนิ่งอยู่เลย
ใช่ นี่แล้วกูเข้าโค้งแบบ
โอ้เออ
สบายมาก
หนักๆกูไม่ผ่อนให้เลยกูไม่ผ่อนนะ
เออเยี่ยมกูหลับไปเนี่ย
เออ
ไอเติ้ลไอเติ้ลดูมันก่อน
แอร์มันฉ่ำจัด
ดีของดีจริงๆ
มึงว่ากูกับชินใครชนะวะไอ้เติ้ล
กูว่ามึง
เฮ้ย มึงกับใคร
เฮ้ย <laughs> ก็มึงถามอ่ะ
กับคุณอะ
อ๋อโอเค เฮ้ย
ไอชินมันมือสั่นไง
และเดี๋ยวอันนี้จะยากขึ้นนะเพราะเดี๋ยวกูจะลุกระนาด
ไม่ สั่น
อ้
แล้ว
ได้
าวเต่ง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 เลยนะ
ไม่ใช่เล่นดนตรี
เฮ้ยเพลงอะไรวะค้างคาวกินกล้วยปะ
เออ
เฮ้ยชินอย่าแต่พูดคีบด้วย ผ
ผมใช้มือได้ไหม
มนำคุณมาเยอะนะ โหขนาดคีบปิงปองบนรถอะยังไม่สะเทือนเลยอะนั่งสบายจริงๆเพราะเขามาพร้อมกับ Super Flex Suspension
เออจริงทำ challenge ได้อย่างสบายเลยแถมข้างในยังกว้างคนเยอะนะแต่นั่งแล้วไม่อึดอัดเลยสักนิดเลย
โอ้ย
ใช่จริง
นะครับหลังจากที่เราไปลงทะเบียนแล้วก็ไป test drive กัน
ใช่ครับ
ครับผม
เราก็จะมาร่วมกิจกรรมกันมาชินมา
ครับผม
โอเคนะครับเป็น
<laughs>
การร่วมกิจกรรมของ Toyota Bus
ครับ
นะครับซึ่งโลโก้เป็นน้องบัสซี่ตัวนี้
นี่ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นกำไลข้อมือ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นมงคลด้วยเหรอมูด้วยเหรอ
ใช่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 ใส่มือ
ใส่มูเพื่อนผมมู
อันนี้มีแต่มูเหรอ
มูอะไร
เป็ดหลัก
ไม่มี
ไม่ใช่หมู
ไม่มี
ไม่ใช่หมูใช่เป็ด
อ๋อโห
อ่ะคร่าวๆแล้วกันเราคงไม่ต้องบรรยายหมดทุกอันแต่อันนี้มันจะมีแบบที่เขาคิดเลยก็คือ
ชื่อเหรอ
เป็นตัวอักษร โอเคโอเคผมอยากมันทำเป็นสร้อยได้ไหมหรือว่าทำได้แค่ข้อมือ
ได้ครับทำเป็นสร้อยได้
เป็นสร้อยทำสร้อยชื่อสมัครให้ผมมันหนึ่งผมใส่
มึงชื่อเติ้ล มึงชื่อเติ้ลนะ
เอาอ่ะเรามาลองทำกันสักนิดสักหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
นะผมขอเป็น
ผมสนใจหินเหมือนกัน
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ test drive กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะบอกว่าเป็นรถที่ขับง่ายนุ่มสบายมากครับผมแถมยังได้เล่น challenge นะครับผมบนรถเนี่ยสนุกมากๆนะครับ
และต้องขอบคุณโตโยต้ามากๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้สัมผัสถึงความนุ่มนิ่ง ขับสบายนั่งสบายนะครับของ Hilux Revo Prerunner ครับผม
จริงๆยังมีอีกหลาย challenge นะครับที่สามารถ create กิจกรรมเพื่อทดสอบความ นุ่มนิ่งสบายของรถคันนี้ได้ครับ
สำหรับวันนี้ครับพวกเราก็จัดเต็มความสนุกนะครับไปกับบรรยากาศแบบนี้นะครับในงานอีเวนท์ที่โชว์รูมโตโยต้าบัสนะครับสาขาเกษตรนวมินทร์
ใช่ครับ
และสำหรับใครนะครับที่อยากได้รถที่นุ่มนิ่งสบายแบบนี้นะครับผมแนะนำเลย Hilux Revo Prerunner
ครับรับประกันว่าขับนุ่มขับนิ่งสบายมากครับผม แล้ววันนี้พวกเรานะครับ vlog นี้มีคนว่างบุฟเฟ่เติ้ลชินสมัครบอลขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บุฟเฟ่ออโต้ไลฟ์
ไทยแลนด์ไม่ใช่ไอ้เหี้ยพี่ของพี่นิธิ พี่ของไอ้เหี้ยพี่นิธิอยู่นี่
ไปดูรถกันต่อ
ได้ครับ
เอากี่คันดีวันนี้